สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่างยูเช่นเคยครับ เรามาดูค่ายของ Honda นะครับ รถคันนี้เป็น Honda Civic เอฟ บี นะครับมาดู เอฟ บี นะครับ รถคันนี้ปี สองพันสิบห้า นะครับ เข้ามาด้วยอาการนะครับ น้ำยาในระบบครับให้ดูครับผม traction ลงเหลือมาที่ สิบห้า พี เอส ไอ นะครับอ่า ส่วน High Side นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า พี เอส ไอ ครับอ่าอันนี้น้ำยาในระบบน้อยคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ อ่าให้ดูการทำงานของพัดลมนะครับ พัดลมทำงานนะครับ พัดลมทำงาน คอมเพรสเซอร์ก็ทำงานนะครับ คอมเพรสเซอร์ เห็นไหมเอ่ย อ่า ว่าสาเหตุที่แอร์ไม่เย็นนะครับหนึ่งจุดที่เห็นนะครับ ให้ดู เป็นจุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ จุดนี้นะครับ บริเวณ ท่อน้ำยาแอร์ สายกลางครับ มี คราบน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ ที่ รั่วซึมออกมานะครับ อันนี้ก็ได้แจ้งลูกค้านะครับว่า สายกลางได้รั่วซึมนะครับ แล้วก็ตู้แอร์ ก็มีโอกาสที่จะ อาอาจจะซึมนะครับ แต่ไม่รั่วเนาะแต่ว่าลูกค้า ได้เสนอให้ถอดหรือเช็คนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ แต่ว่าลูกค้าขอแก้เฉพาะจุดไปก่อนหน้าอ่าไปก่อนนะครับอ่า ให้ดูเลขไมล์ครับ เพราะว่าเลขไมล์ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ผม ตู้ก็เสี่ยงที่จะ ซึมได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ก็เจอกันบ่อยๆอยู่นะครับอ่า อันนี้ก็ช่างยูจะทำการเปลี่ยนท่อน้ำยาแอร์สายกลางให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ เปลี่ยนโอริงตามจุดข้อต่อที่ถอดพร้อมกับเติมน้ำมันคอมทดแทนในระบบครับ โอเคครับ เดี๋ยวช่างยูขอตัวทำงานก่อนครับ ครับผมก็มาดูนะครับ จุดรั่วนะครับ เป็นท่อน้ำยาแอร์สายกลางนะครับ น้ำมันเยิ้มนะครับ นี่ก็เป็นท่อน้ำยาแอร์สายกลางนะครับ ตรงรุ่นนะครับผม เดี๋ยวจะทำการประกอบให้ลูกค้าครับ เติมน้ำมันคอมทดแทนในระบบครับผม กรณีมีการรั่วซึมในระบบครับ ครับผมช่างยูทำการติดตั้ง ท่อน้ำยาแอร์สายกลาง เรียบร้อยแล้วครับ หรือว่าได้ discharge นั่นเองนะครับมาเรียบร้อยนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้ว อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการ vacuum นะฮะ ทำสูญญากาศนะครับ อันนี้ก็เติมน้ำมันคอมทดแทนให้ระบบในระบบเรียบร้อยแล้วครับผมอ่า นี่ก็ vac นี่ครับ ถ้าใช้เครื่อง vac vac ถึงนะครับ ท่อเขาจะ อ่า ดูดทำเป็นสูญญากาศอยู่นะครับอ่าโอเคครับผม ฉีดล้างแผงคอนเดนเซอร์ครับ ก็เป็นขั้นตอนการเติมน้ำยาแอร์นะครับ อันนี้เติมน้ำยาแอร์เป็นของไอเบิร์กนะครับ เจ็ดดาวซูเปอร์คาร์นะครับอ่า โดยเราจะช่วงอ่าช่างเติมนะฮะอ่าน้ำยาแอร์นะครับ เพื่อที่จะ ให้ตรงตามสเปคนะฮะอ่า ไม่มีขาดไม่มีเกินนะครับ โอเคครับ ดูค่าเกจหลังจากแก้ไขนะครับ ด้าน suction ครับ กลับเข้ามาอยู่ในเกณฑ์ครับ อยู่ที่ สามสิบห้า พี เอส ไอ ครับ ส่วน high side หนึ่งร้อยหกสิบ พี เอส ไอ ครับผม อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ให้ดูความเย็นในห้องโดยสารกันนะครับ อันนี้ก็ เพิ่งจะเริ่มระบบนะครับ อยู่ที่ เก้าจุดห้า องศาเซลเซียสนะครับ ก็ลดลงต่อเนื่องนะครับอ่า อ่า ก็ได้อยู่เรื่อยๆนะครับอ่า ความเย็นในห้องโดยสารลงมาที่ แปดจุดห้า องศาเซลเซียสครับ เปลี่ยนฟิลเตอร์กรองแอร์ครับ ของเดิมซ้ายมือค่อนข้างที่จะตันนะครับ ควรหมั่นเปลี่ยนทุกๆหกเดือนนะครับ หรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร อันนี้ช่างยงก็ทำการสแกนตรวจเช็คดูโค้ดในกล่อง ECU ให้ลูกค้านะครับ อันนี้ก็มีขึ้นอยู่หัวข้อ เอ บี เอส นะครับ ขึ้นหนึ่งหัวข้อ อ่า ก็จะมี อี พี เอส นะครับ สองหัวข้อ อ่า Engine Speed Signal นะครับ กับ อ่า ก็ บี ซี เอ็ม นะครับ อ่า ที่ขึ้นตามนี้นะครับ เดี๋ยวเบื้องต้น ไม่ต้องสนใจครับ ช่างยูจะกดเคลียร์ไปก่อน สักครู่หนึ่งครับผม ครับ ก็จะเหลือ อี พี เอส นะครับ ที่เคลียร์ไม่ออกนะครับ อ่า เราจะได้แจ้งลูกค้าครับ โอเคครับผม ความแรงลมหลังเปลี่ยนกรองแอร์นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม อ่า เรียบร้อยนะครับ ส่งงานครับเคสนี้ สำหรับใครที่ใช้ Honda Civic FB นะครับ มีปัญหาเรื่องแอร์ติดต่อสอบถามได้นะครับ รุ่นนี้นั้น Honda ส่วนใหญ่ ท่อน้ำยาแอร์สายกลางนะครับที่มีปัญหา แล้วก็อีกหนึ่งจุดก็จะเป็น ตู้แอร์นะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้เข้ามาด้วยการแอร์เย็นน้อยเย็นไม่ฉ่ำ อ่าคอม ทำงานตลอดแอร์ไม่ตัดนะครับเนื่องจากน้ำยาในระบบไม่เพียงพอนะครับอ่า ทำให้ ความเย็นไม่ได้มันก็ไม่ตัดนะเนาะ สำหรับคลิปนี้ช่างยูก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe นะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างยูครับทำคลิปดีๆต่อไปสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ